อาย-เต๊ะ-แท่ง-เสนาหอย ร่วมหารายได้ช่วยเหลือเด็กที่เกิดจากแม่ที่อยู่ในเรือนจำ ผ่านพ้นไปแล้วกับกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมกับโครงการ Happy ceo ร่วมกับฟุตบอลดารา คืนรอยยิ้มสู่สังคม เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร ช่วยเหลืออุปการะเด็กที่เกิดจากแม่ที่อยู่ในเรือนจำ และลูกผู้ต้องขังที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ งานนี้จัดร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย ส่งเสริมกลุ่มเด็กๆที่มีสภาวะปัญหาพ่อแม่อยู่ในเรือนจำ ทั้งด้านกีฬาและดนตรีด้าน อาย วราไพรินทร์ Director ของหลักสูตร CEO Idol ซึ่งเป็นหลักสูตรธุรกิจสำหรับผู้บริหารได้เปิดเผยว่า ก่อนที่เราทำกิจกรรมเพื่อสังคมนำสิ่งของไปแจกตามชุมชน รวมถึงทำฟัน จนมาถึงกิจกรรมนี้ซึ่งเราอยากทำอะไรที่นอกเหนือจากการแจกของ จนมาตกผลึกที่ฟุตบอลดาราร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมกันหารายได้ช่วยเหลือเด็กที่กำลังประสบปัญหาสถาบันครอบครัว พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ ซึ่งเด็กๆเหล่านี้มีอยู่ในมูลนิธิบ้านพระพรประมาณ หนึ่งร้อย คน เราจะนำเงินหักณที่จ่ายให้กับเด็กๆค่ะ
ครับมันเกิดขึ้นจากความตั้งใจของเราครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมกับไอเนี่ยเราเราตั้งใจที่จะเขาเรียกว่าสร้างคอร์ส ซี อี โอ ที่จะพัฒนา ซี อี โอ ยุคใหม่ไปสู่เขาเรียกว่า ซี อี โอ ที่มีมาตรฐานใหม่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราได้ยินคำว่า ซี อี โอ บ่อยมาก แต่ ซี อี โอ ที่เป็นมาตรฐานมีคุณธรรมมีจริยธรรมเนี่ยน้อยจริงๆนะฮะก็เป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แต่ว่าเมื่อเราได้ใช้เวลากับเขาเรียกว่านักเรียนนะฮะที่เป็นผู้บริหารทุกคนเนี่ยจนถึงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยเราใช้เวลาเกือบเกือบสามเดือนตอนนี้นะฮะ
สามเดือน
เห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องของธุรกิจ ไม่ใช่เรื่องของเขาเรียกว่าเม็ดเงิน ไม่ใช่เรื่องของความรู้แต่เป็นเรื่องของความรักนะฮะก็รู้สึกว่าเอ๊ะความรักเป็นเงื่อนไขอย่างหนึ่งที่เราอยากจะมีโอกาสแสดงความรักของเราเนี่ยออกไปถึงผู้อื่นคำถามคือเราจะสำแดงยังไงบ้างนะก็ช่วงที่ผ่านมาเรามีโอกาสที่ไปอ่อนนุชแปดสิบสี่นะครับก็เอารถทำฟันนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าของถุงยังชีพเยอะมากมายไปให้กับ
ค่ะ ถุงยังชีพ ทุนการศึกษาใช่
ให้กับเด็กๆที่นั่น แล้วก็ให้กับชุมชนที่นั่น แต่ถามว่าพอไหมผมว่าไม่พอ มันก็เลยเป็นไอเดียของอายครับว่าพี่เต๊ะ เราเราอยากจัดอีกอย่างหนึ่งอายก็เลยบอกว่างั้นเราจัดกีฬาไหมผมก็เอ้ยผมว่ากีฬาก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไอก็เลยตัดสินใจจัดเป็นฟุตบอลขึ้นมาครับ
ตัวดาราแต่ละคนนี่ยากไหมคะ
ยากค่ะ เพราะทุกคนก็แบบมีคิว มีต้องเช็คคิวถ่ายด้วยคิวละครด้วยใช่ไหมคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเหมือนกันในวันนี้ที่แบบสละเวลามาค่ะพี่แท่ง พี่หอย
ครับ
แล้วก็พี่เจสซี่น้องโดนัท
ครับ
พี่ภาคกุ้งน้องบาสน้องบอล
พี่หอยว่างทุกวันอยู่แล้วครับ
เอาเหรอคะ
พี่ว่างทุกวันขอบคุณพี่ว่างครับ
มีพวกพี่เนี่ยที่ที่คิวยุ่งอยู่
อ่าครับ ว่างทุกวันเลยฮะเตะเตะได้ทุกวันเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณอีกท่านหนึ่งนะคะ นี่คือผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ท่านก้องศักดิ์นะคะ ที่ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ด้วย
ครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์สุนทรนะครับที่เป็นประธานมูลนิธินะครับบ้านพระพรซึ่งดูแลเด็กๆหลายคนมากนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือ แล้วก็เรียกว่าต้องการกำลังใจและก็ความรักจากพี่น้องอีกหลายๆคน วันนี้ก็เลยได้มารวมตัวกัน แล้วก็ผมคิดว่าเป็นเป็นภาพที่น่ารักเลย เราเห็นเด็กๆหลายๆคนที่เขากำลังรอคอยโอกาสผ่านกิจกรรมแบบนี้ ซึ่ง fundraising นี้คือว่าเราอยากที่จะส่งมอบนะครับในเรื่องของกำลังที่เราจะได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังทรัพย์ หรือเป็นภาพของ พี อาร์ ต่างๆ ที่เราอยากจะส่งไปถึงเขา วันนี้มีขนมด้วยของน้องๆนะฮะอยากเชิญพี่ๆสื่อมวลชน เรียกว่าช่วยกันช้อปปิ้ง <laughs> ติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ
ก็ดีใจนะครับที่คนรุ่นใหม่นะครับที่เป็นระดับผู้บริหารธุรกิจ ซี อี โอ เนี่ยนะครับก็ได้เห็นความสำคัญนะครับของกีฬาเอากีฬาเนี่ยมาเป็นสื่อนะครับในการที่จะเชื่อมทุกคนให้มีความรักความสามัคคีแล้วก็ช่วยสังคมด้วย
ค่ะ
ในกรณีนี้เนี่ยนะครับก็ยิ่งดีใจมากที่พี่ๆนักกีฬาแล้วก็ดารานะครับสละเวลามานะมาช่วยน้องๆนะครับจากมูลนิธิบ้านพระพรนะครับซึ่งก็เป็น น้องๆที่อาจจะไม่ได้รับความอบอุ่นจากคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะคุณพ่อแม่เนี่ยอยู่ในในเรือนจำนะครับซึ่งก็โอกาสต่างๆในการที่จะได้รับนะครับความเท่าเทียมโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเนี่ยอาจจะน้อยกว่าคนทั่วไปนะครับเราก็พยายามที่จะช่วยกันนะครับสร้างอะไรที่มันเป็นประโยชน์นะครับและการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยินดีสนับสนุนกิจกรรมแบบนี้แล้วก็มีอะไรที่เราจะพอช่วยได้นะครับเราก็เต็มที่นะครับก็มีความสุขครับที่มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นครับ
เมื่อกี้ได้ยินว่ามีการพูดคุยกันแล้วมีข่าวดีใช่ไหมครับยังไงนะครับข่าวดีเมื่อกี้
ครับ ก็เพิ่งตัดสินใจกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเพราะว่า
ยังไงครับผมอยากให้อยากให้แบบ
ก็
กล่าวถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
วันวันอาทิตย์เนี่ยครับก็จะมีนัก ฟุตบอลนัดพิเศษที่เป็นระดับโลกระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับกับทีมสเปอร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ราชมังคลานะเราก็อยากให้เด็กๆได้มีโอกาสไปสัมผัสก็เลยตัดสินใจว่าเราจะพาน้องๆนะครับจากมูลนิธิเนี่ยไปชมสดๆวันอาทิตย์นี้ครับ
ค่ะ อืม
อาจารย์ อาจารย์ผมอยู่หมู่บ้านด้วย
มีหนึ่งคนนะที่อยากมีโอกาสอาจารย์สุนทร
ไม่มีตั๋วครับ คุณ
อาจารย์นะ
ก็ดีใจครับถ้าเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติพวกเราเนี่ยไม่ค่อย
เดี๋ยวยื่นนะ
ไม่ค่อยได้มีกิจหมายถึงว่าแมตช์การแข่งขัน ในในแบบดาราที่ที่มาเล่นแล้วเพื่อการกุศล วันนี้นะครับเห็นวัตถุประสงค์ของงานนะครับแล้วก็ รู้ว่าช่วยใครแล้วก็มาสร้างรอยยิ้มให้กับใครก็โอ้ ยินดีมากๆเลยครับ
ครับมูลนิธิบ้านพระพรเป็นสถานที่แห่งเดียวนะครับในประเทศไทยที่เราให้ความอุปการะลูกนักโทษนะครับแล้วก็เด็กๆทั้งหมดที่เรามีอยู่ปัจจุบัน แปดสิบ คนนะครับและเยาวชนอีก ยี่สิบ คน คนเหล่านี้เราสนับสนุนการดูแลและการศึกษารวมถึงการกีฬาและดนตรีด้วยนะครับงั้นก็ขอบคุณสำหรับ ซี อี โอ Idol ที่จัดงานนี้แล้วก็เราได้รับประโยชน์มากมายจากการจัดงานครั้งนี้ด้วยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับ
พี่หอยค่ะซ้อมเต็มที่ไหมคะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมเหรอฮะ
ใช่ มีอะไรคะ
ก็ดีดีใจฮะเมื่อก่อนเคยดูแลแค่นักศึกษาแต่เดี๋ยวนี้ได้กลับมาดูแลเด็กๆบ้างก็ดีนะฮะซ้อมก็
ดูแลนักศึกษานี่คือดูแลยังไงฮะ
อะไรนะฮะ
ดูหน้าดิดูหน้า
มี
ดูหน้าเลยฮะโดนนักศึกษามา
ครับ ดีฮะแต่ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่นบอลแต่คราวนี้ได้เล่นบอลแล้วก็ทำการกุศลด้วยถือว่าสุดยอดมากครับ
พากุ้งว่าไงครับพากุ้ง
อ๋อผมมาวันนี้ก็ได้ออกกำลังกายครับดีใจมากๆครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะได้คือถ้วยนี้ครับผมรองเท้าทองแดงนะฮะรองเท้าอ๋อเพิ่นผ่านแว่นก็ดีสีเปลี่ยน
รองเท้าทองคำ ครับผม
นะฮะอยากได้ถ้วยถ้วยสวยมากนะฮะแล้วก็ยินดีครับมีงานการกุศลก็ชวนๆกันมาดาราเราถ้าว่างเราก็พร้อมมาอยู่แล้ว
ครับผม
ช่วงนี้ว่างหลายปีแล้วฮะ
ครับผม ช่วยช่วยเอามาเล่นด้วย
เห็นว่ารายได้จะนำไปมอบการกุศลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเราจะมอบกับทางมูลนิธิครับผมครับผม
ดีฮะ
ก็คือหักค่าใช้จ่ายไปหรือว่ามอบ
หักค่าใช้จ่ายครับแล้วก็มอบให้กับทางมูลนิธิครับสำคัญสุดคือเราอยากจะเป็น partner ในการ พี อาร์ ให้กับมูลนิธิครับขอบคุณสื่อที่แบบมาวันนี้มากเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนจะได้รู้จักมูลนิธิบ้านพระพรมากขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกเป็นภารกิจของพระเจ้าที่พระเจ้าห่วงใยเด็กๆนะครับแล้วผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่คริสเตียนที่ทำคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจนี้ได้เช่นกันครับ
ครับ
ผมมีโบชัวที่จะแจกให้วันนี้นะครับ แล้วก็
ครับ
ติดต่อกับเราได้ฮะในเบอร์โทรศัพท์ที่เรามีอยู่ในโบชัวนั้นนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
เย้
เมตานิวครบสดทุกข่าว